สวัสดีพี่น้อง เช้านี้ก็ ตื่นสายนะครับ <laughs> หลายทางเขมราชนะครับ ขอให้เข้าแต่เช้าแต่ก็ไม่ทันเหมือนเดิม สายเสมอทีมงานสายเสมอ <laughs> เพิ่งถึงกลางดงครับตื่นตี 2 นาฬิกาปลุกตั้งไว้6 ทุ่มครับ อย่าหวัง <laughs> อย่าเอาไป ตอนนี้ก็ถึงลำตะคอง ลำตะคองนะครับที่เห็นอยู่ขวามือ มันคือ <laughs> เสาทางด่วน <laughs> ทางด่วนที่เชื่อมมาจากโคราชนะครับ จะลงไปสระบุรีขึ้นกรุงเทพ เราเพิ่งทำเสร็จ ได้สักพักแล้วครับทางด่วนเส้นนี้ ก็จะทำให้การจราจรช่วงเทศกาลนะครับ จากกรุงเทพขึ้นอีสานจากอีสานเข้ากรุงเทพจะได้รถไม่ต้องติดมิตรภาพมากเกินไป ก็ใช้ถึงลูกถึงหลานนะครับ ใช้อีกนานเลยเนี่ย ทางด่วนเส้นนี้ อันนี้กำลังดันลำตะคองเนินลำตะคอง ใบกระท่อมครับ อยู่ฝั่ง โรงเรือนจำเขา ถ้าไปใครเคยผ่านไปแถบนั้นน่ะ ถ้าเราขี่ไปเรื่อยๆมันความรู้สึกมันต่างกันนะครับถ้าถึงตรงหน้าเรือนจำ มันจะรู้สึกแบบอึมครึม แล้วก็มีกลิ่นอะไรที่มัน ไม่สดใสมันไม่สดชื่นนะครับ ถ้าผ่านไปตรงเรือนจำตรงหน้าแถวๆหน้าเรือนจำตรงที่บริเวณตรงนั้นนะ มันเหมือนมีแต่ความเศร้า มีแต่ความทุกข์แล้วก็มีกลิ่นอับๆทั้งที่ตรงนั้นก็เป็นที่โล่งนะครับที่ภูเขามีแต่ต้นไม้ น่าจะเป็นที่ปลอดโปร่งแต่กลับ มีความรู้สึกแบบอึมครึม มันมีแบบ มันมีพลังงานความทุกข์เยอะ นี่เป็นประสบการณ์ที่เคยผ่านไปตรงนั้นนะครับ เมื่อ2 ปีที่แล้ว ผมรู้สึกได้เลยว่าแถวๆนั้นมันเป็น มีแต่ความทุกข์ ก็น่าจะเป็นที่คน ส่วนมากที่เข้าไปอยู่นั่นก็จะทุกข์ใจกันส่วนมาก ขับไปเรื่อยครับ วันนี้หมอกลงนะครับ วันนี้หมอกลง รู้สึกว่าหนาวหนาว ก็หนาวทุกวันเลย <laughs> หนาวทุกวันเลย ดูกลางทุ่งนาก็บรรยากาศดี โคราชบ้านเองนะครับ ตอนนี้ก็ถึงพุทธไทยสงฆ์แล้วนะครับ อีก200กว่ากิโล ถึงเขมราฐนะครับ แดดออกดีครับวันนี้ ร้อนนิดหนึ่งเมื่อเช้าก็หนาวหนาว อาบน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถึง เลยป่าติ้วมาแล้วครับอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะ จะมุ่งหน้าไป อำนาจเจริญครับ ทางนี้ก็ทำใหม่ วอลโว่ ไปจักรยาน อยากรู้เหมือนกันครับมีคนรู้หรือเปล่าช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับ ผมไม่เข้าใจที่มาที่ไปว่าทำไมต้องเป็นจักรยาน อย่างบ้านผมก็เป็นสุรินทร์เนี่ยก็เป็นช้าง ก็จะเป็นของขึ้นชื่อ ของแบบคู่บ้านคู่เมืองก็เป็นช้างบ้านผม สุรินทร์ อย่างไป นครพนมก็เป็นธาตุพนม ไปอุดรก็เป็น อะไรอะไหใหญ่ อันนั้นผมเข้าใจแต่ทำไมเป็นจักรยานคือเป็นเมืองผลิตจักรยานหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจมีคนรู้ถ้าท่านใดรู้ บอกหน่อยนะครับมันหมายความว่าอะไร ที่ชุมชนนะครับชิดขวาไว้เลยก็ดี เพราะว่าบ้านนอกเราเนาะก็รู้อยู่ว่าเขาจอดรถแบบไม่ค่อย สนโลกเท่าไหร่ ชิดขวาไว้ครับ ไม่เป็นไรที่ชุมชน ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า คนอำนาจมีแต่คนหน้าตาดีนะครับ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วเด้อพี่น้อง เขมราฐครับ ตอนนี้เวลา 14:32 นาที ก็ออกจากเขมราฐไปอีก 15 กิโลครับ ถึงแท่นปูนที่จะไปลง เขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ครับ ถึงแล้วนะครับ ซับทรายปูน คอนกรีต ลงจอดเป็นที่เรียบร้อยครับ ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย จัดไปครับเที่ยวนี้ 500 กว่ากิโล อำเภอเขมราฐ ซับทรายปูนครับ จบการเดินทาง โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ก็ได้ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ